สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวมาเฮ็ดต้มยำขาหมูเนาะจ้า ยายแดงก็ได้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เครื่องต้มยำเนาะจ้า ข่า หัวสิงไค ใบบักกรูด ฮากผักชี หัวหอมแดง มะเขือเทศ พริกสดเนาะจ้า ขาหมูยายแดงก็ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีซีอิ๊วขาว น้ำกระเทียมดอง รสดี ชูรส เกลือเนาะจ้า ยายแดงก็สิใส่น้ำบักขามกับน้ำบักนาวนำเนาะจ้า ผักก็สิมีผักชี ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมเนาะค่ะ เครื่องปรุงเราพร้อมแล้ว เราก็ไปลงมือปรุงกันเลยเนาะจ้า ค่ะ ยายแดงก็ตั้งหม้อน้ำเดือดแล้วเนาะจ้า ใส่เกลือจักช้อนหนึ่งเนาะจ้า เครื่องต้มยำเราลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายแดงก็สิปรุงไปเลยเนาะค่ะ ชูรสเนาะจ้ะ รสดีนำเนาะค่ะ ซีอิ๊วขาวจักทัพพีหนึ่งก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวบ่พอเราค่อยมาเพิ่มใหม่เนาะจ้ะ น้ำกระเทียมดองเนาะจ้ะ จักทัพพีหนึ่งเนาะค่ะ น้ำบักขามเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่ไป10ช้อนเลยเนาะจ้ะ ค่ะเดี๋ยวปิดฝาให้เครื่องต้มยำเรามันหอมแป๊บหนึ่งก่อนค่ะเราก็มาเบิ่งหม้อต้มยำเราเนาะจ้ะ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วยายแดงก็สิใส่ขาหมูลงไปเลยเนาะจ้ะ ปิดฝาต้มต่อเลยเนาะจ้ะค่ะเราก็มาเบิ่งหม้อต้มยำเราเนาะจ้ะ ค่ะขาหมูเรามันก็สิเหนียวสิเปื่อยยากเนาะจ้ะ ยายแดงก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปเฮ็ดให้ขาหมูเราเปื่อยไวเนาะจ้ะ ตุ๋นต่อเนาะจ้ะ ค่ะเราก็มาเบิ่งหม้อต้มยำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็ตุ๋นมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิเพิ่มน้ำพริกเผาเนาะจ้ะ ค่ะขาหมูเราก็เปื่อยแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิเพิ่มบักนาวอีกเนาะจ้ะยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะปิดไฟเลยเนาะจ้ะ น้ำบักนาวเพิ่มความส้มเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำบักนาวหอมๆเนาะจ้ะ ใส่ผักเนาะค่ะ ค่ะ ต้มยำขาหมูของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินข้าวกับต้มยำขาหมูนำยายแดงเด้อจ้ะเด้อ กินกับแจ่วพริกผงนำเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเฮ็ดต้มยำขาหมูไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เนาะจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย